วันนี้ 450 หลานะครับ เจ้าวิสันอยู่ตรงนี้แล้ว คิดว่าดินตรงนี้ น่าจะ ให้เห็นฝุ่นกระจายนะเพราะว่าที่จริงอ่ะวันเนี้ย ผมมายิง เป็นครั้งที่2นะครับที่ระยะนี้นะ CZ 455 12 นิ้ว <laughs> เบอร์ไหม อยากมีชื่อเสียงโด่งดังครับ อยากมีคนรักคนเมตตา นั่นนะครับวิวสัน แล้ววันนี้ดูลม โหด ลมแบบอย่างรุนแรงมาก เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่า เมื่อวาน ผมเอาไปตั้งฝั่งทางนู้นใช่ไหมแล้วผมยิงจากเบิร์มฝั่งนี้ ภาพโคตรสวยเลยแต่ยิงไม่เข้าหรอกแต่นั้นมันเป็นเพลท 9x9 นิ้วนะฮะ ไม่มีรอยนะฮะไม่มีรอย ผมให้ดูกระแสลมก่อน พัดตัดเลยนะครับ ผมยิงจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มาตรงนี้คือทิศใต้ ตะวันออกเฉียงออก เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่อง Coriolis Effect ด้วยนะครับทิศทางการยิงต้องบอกด้วย Drop point ไม่รู้ปืน zero ที่25 หลานะครับข้อมูลปืนก็อยู่ในนั้นแล้วไปเดี๋ยวเราไปเซตของด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันเนาะ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยแหละที่เราวัด ระยะมานะครับ เมื่อวาน อย่างที่ผมบอก เมื่อวานผมมายิงแล้วแต่ว่า ดินมันเป็นดินดานแล้วมันไม่มี ฝุ่นขึ้นให้เห็นนะครับตอนแรกผมจะเอาเป้าลงไปในน้ำคือไปแปะริมน้ำมันเลยครับเพื่อเราให้เห็นจุดตกของกระสุนนะครับ แต่ว่า ค่ำซะก่อน ก็เลยขี้เกียจเอา วิดีโอตัวนั้นให้ดูเดี๋ยวมันจะเป็นการหลอกต้มคนดูนะครับคือระยะเนี้ยปืนผม zero ที่25 หลานะครับ กำลังขยายตอนนี้ผมใช้ประมาณ7เท่านิดๆ2เท่านะครับ แล้วก็ยิงชดเชยเอาโดยที่ ลดกำลังขยายไม่ต้องปรับกล้องนะครับ คิดว่าน่าจะเอาอยู่เพราะว่าขาตัวนี้มันสูงเป็น 20 ของ MOA ของ MDT เนาะ กระสุน ELEY เขียว Standard Velocity นะครับ ทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่า ลมแรงมากๆระยะนี้สำหรับจุด22ไม่ต้องไปหวังผลว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับแต่ว่าเรายิงเอาสนุกสนานคือโดนนี่คือ ไม่ใช่เทพนะมึงเป็นระดับปีศาจแล้วนะ <laughs> อ่ะทำการยิง ไปเลยนะครับผมจะบันทึกภาพผ่าน scope cam แล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่มี spotter นะครับก็เลยต้องลดกำลังขยายเข้ามา อยากให้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผมจะเอาขีดข้างล่างเล็งนะครับ ประมาณ ขีดข้างล่างแหละผมไม่ได้นับเหมือนกันว่ามันเท่าไหร่ อุปกรณ์การยิงแค่นี้นะครับ หมอนรองยิงท่านอนนะครับ ผมยิงจากที่ตะวันตกไปออกนะ ตะวันตกเฉียงเหนือไปตะวันออกเฉียงใต้นะครับทะแยงทะแยง ลมจะพัด จากซ้ายไปขวาโดยตรงเลย แล้วก็เรื่อง spin drift เรื่อง Coriolis effect ก็รู้ไว้เฉยๆครับ พูดให้ดูมีความรู้นะครับ ประมาณนั้น ยิงไป 10 เท่าของ2เอ้ย CZ 45ครับ 12 นิ้ว ลำตัด สั้นเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ลมโคตรแรงเลย ผมกลัวที่ไหนอะพี่ จุดที่ยิงนี่ปลอดภัยนะครับ มันมี berm มีอะไรเยอะอยู่เลยเลือกฝั่งนู้นนะครับ ผมเผื่อประมาณนี้แล้วกัน พอเห็นฝุ่นอยู่ครับ ลดกำลังขยายลงมาอีก เหลือประมาณ6 เท่า โอเค เพราะมันสุดขอบกล้องมากๆแล้วนะครับ ตัว parallax นี่ผมเลือกเป็นตัว Infinity เลยนะ มันหมดระยะแล้ว ปืนนี่ผมไม่ได้จะยิงขนาดนี้นะ ปืนเนี่ย set up มาแค่ยิง 25 ถึง 200 นะครับ ไม่เกิน หวังผลจริงๆมันแค่ 175ตกตรงไหนอ่ะ ผมไม่เห็นเลย เห็นอยู่นะเป็นฝุ่นแต่ว่าผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่าวางตรงนั้นน่ะ มันน่าจะเห็นฝุ่นแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นฝุ่นเหมือนเดิม โอเค เห็นฝุ่นเข้าใกล้ๆแล้วเนาะ น่าจะเล็งประมาณนี้ ผมมั่วเนอะผมไม่ได้มีหลักสูตรอะไรนะครับ ไม่ได้มาสอนมาอะไรนะ ยิงให้เห็นเล่นๆเฉยๆนะ ใกล้เคียงไหมหรือยังไง โอเค 5 นัดแรกหมดไปแล้วนะครับ ยิงชุดที่2ครับ 455 หลา CZ 45 ปืนเก่าๆตกรุ่นครับ 12 นิ้ว ตัดลำด้วย จัดไปก่อนเลยเนาะ ตื่นเต้นนะครับ มันเบลอหมดแล้วเนี่ย แสงก็จะหมดแล้ว ที่เป้า อู้ไกลเลย ใกล้เคียงครับ สุดขอบกล้องเลยนะ เห็นแบบสุดแบบสุดสุด อ้าวโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม ได้ยินเสียงเนาะ โดนเว้ย <laughs> ถือว่าผมทำสำเร็จแล้วนะครับ <laughs> แค่นี้ผมขิงได้แล้วพี่เอ้ย เล่นแบบไหนอะลืมแล้ว <laughs> โดนเว้ยโดนเว้ย โคตรลมเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูเป้าอีกที่หนึ่งครับ เฉียดไปนิดหน่อยเฉียดไหลนะครับ ลมขนาดนี้มันต้องไปหวังอะไรหรอก โดนนัดหนึ่งก็โคตรหล่อแล้วพี่เอ้ย ดูต้นไม้ดิโคตรจะเอียง เอ้ยโดนว่ะได้ยินเสียงว่ะ ได้ยินเสียงฮะ2 นัดแล้วฮะ เดี๋ยวผมตามให้ดูอีก5 นัดแล้วกันน้องอีกชุดหนึ่งแล้วกัน เพื่อจะได้ขี้โม้กันนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> น่าจะสว่างชัดเจนนะครับหมายถึงกล้องตัวนี้ เพราะว่าผมอยากให้เห็นหน้าหล่อๆผมนะครับ พี่ดูผมยิงดิ12 นิ้ว CZ 455 450 หลานะครับ กล้องจนจะจับระยะไม่ได้แล้ว <laughs> อีก5 นัดผมจะยิงโดนหรือเปล่านะครับแล้วลมโคตรๆด้วย สุดขอบกล้องเลยเหมือนหลับตายิงเลย เห็น record ครับชุดที่3 455 455 หลายิงแบบ Open field อย่างนี้นะครับ แล้วเรื่องการยกตัวของน้ำมันมีผลด้วยนะ มันจะเอาไปเป็นมาตรฐาน เผื่อขนาดนี้ตั้งศูนย์ขนาดนี้ยิง ไม่ได้นะครับ เพราะอย่าไปหวังอะไรมัน ดูต้นไม้แทบจะเอ็นราบไปเลยนะ โอ้ใกล้เคียงครับ ให้ดูเลยนะครับใน scope cam ว่าผมเล็งยังไงเนาะ ผมกะเอามั่วนะครับไม่ได้มีอะไร พิเศษอะไรเลย โอ้ใกล้เคียงครับ กระสุนก็จะวนๆอยู่นั่นแหละ ผมยิงแล้วผมโยกดูให้เห็นกล้องเป็น spotter ด้วยนะครับ เป็นไงอ่ะทำงานคนเดียว ตัดต่อเองอีก โอ้ตกข้างหน้าครับ ข้ามเร็วมากครับช่วงนี้ ผมดู bubble level ให้มันตรงกันก่อน ผมใช้หัวใจยิง ใกล้เคียงครับ วนๆอยู่แถวนั้นแหละ ยิงเอาสนุกสนานนะครับ อย่าไปซีเรียสอย่าไปขิงเพื่อน ปืนเราก็จอกกับเขา โดนอ่ะโดนอ่ะ นัดสุดท้ายโดนนะครับเป็นไงล่ะ CZ 455 12 นิ้วนะครับเป็นไงครับพี่น้องไม่เดี๋ยวผมพาไปยิงเป้าเลยผมพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวผีหลอกครับ ค่ำแล้วด้วย450 หลานะครับ นี่มาดู พร้อมกันเลย ลมโคตรแรงผมเสียทรงมาเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่เข้ากี่นัดนะ3 นัดหรือเปล่านะ อันเนี้ย เข้า2นะดูเห็นใกล้ๆไหมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก่อน คล้ายกับว่าเข้า2นะครับเข้า ชายโครงหนึ่งนะครับ ที่จริงอ่ะผมพูดเลยนะ ผมมาตั้งใจยิงเข้าเบ้าหน้าวิวสันผมเก่ง <laughs> หยอกหยอกหยอกครับ อันนี้ โอ้ถือว่าโหดเลยนะสำหรับผมนี้ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่นี่ พูดไว้ก่อนนะอาจ จะไม่ใช่ก็ได้นะครับว่ามันเข้า2นัดหรือเปล่าแต่เสียงมัน จำได้ว่า3เลยไหม นู่นพระจันทร์กำลังขึ้นเนี่ยอันนี้พูดนอกเรื่องไปเรื่อยนะครับโอเค ที่จริงผมอย่างที่บอกผมยิงแล้วเมื่อวานแล้วมันไม่เข้าเว้ยมันไม่ได้ง่ายไง แล้วการที่ผมเอาให้ดูใน scope cam ที่เรายิงนะครับเพราะว่าผมอยากให้เห็นว่าผม aim ยังไงยิงยังไงเนาะประมาณนั้นครับที่จริงเราปรับelevation ตามมาก็ได้มันไม่ยากอะไรหรอก แต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้มีความรู้ระดับนั้น นะครับ ใช้ขาแค่ 20 MOA ชดเชยนะครับที่จริงมันมีขา 30 MOA ขา 50 MOA ขายด้วยเหมือนกันนะครับกำลังขยายที่ใช้ตะกี้เท่าไหร่ 6 เท่าประมาณ6 เท่าเนาะยิงจน สุดๆไปเลยนะครับ โอเค ฝากไว้เป็นแนวทางคือยิงสนุกสนานยิงแบบ ไม่ต้องขี้คุยเยอะกระสุนถูกๆอ่ะปืนก็ถูกๆกล้องก็ถูกๆแต่ผมฟาดไปเรียกระยะมาที่450 หลา ผมไม่พูดเยอะกว่านั้นนะ เดี๋ยวหาผมขี้โม้ <laughs> โอเควันนี้แตงโมวิลสันแล้วก็ เจ้าตัวเล็กที่อยู่ในรถเรียบร้อยลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เฮ้ยยิงจนเสร็จแล้วเฮ้ยเพิ่งมาบินใส่ขาตั้ง ชัดได้ครับ